ตะเกียงเจ้าพายุครับกระเช้าเล็กเยอรมันครับ เอ่อ Petromax แปดสองแปด สามร้อยห้าสิบแรงพ่นไฟของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบนะครับ เรียบร้อยแล้วครับทำระบบเรียบร้อยแล้วครับนี่จะทำการจุด
ระวัง
ก็
ความหมายเหมือนกันระวังหรือก่อน
ในถังนี่เติมน้ำมันก๊าซหนึ่งขวดเบียร์นะครับเต็มคอขวดครับปิดฝาให้แน่นปิดน็อตให้แน่นครับ เออ อันนี้ก็
ว่า
ผูกไส้ไว้แล้ว ผูกไส้ไว้แล้วก็ใส่น้ำมันก๊าซเลยครับ
ไม่ต่อไป
นะครับแล้วก็ใส่ถ้วยไว้
เสือก็คือ
แล้วก็ถอดสูบไปชุบแอลกอฮอล์ร้อยนะครับเพื่อให้หนังมันอิ่มตัวเพราะว่าหนังมันเป็นหนังแท้
ประโยคที่บังคับใช้มี
มันแห้งก็ชุบแอลกอฮอล์ครับ
ที่สามารถพูดได้และไม่สามารถพูดได้ก็คือประโยคสุดท้ายสุดก็คือ在大学中学学学
ส่วนอันนี้ก็จุดเลยครับ ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเป็นตะเกียงระบบลมนะครับทำงานผ่านหลักความร้อนเพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนครับไม่ต้องรีบครับจุดไปเรื่อยๆ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ไฮไลท์อันเดียวกันกับประโยคบรรทัดที่สอง อันนี้ มันโยงเดียวกัน อันนี้คือประโยคบังคับ
คือตั้งแต่เราจุดทีแรกเนี่ยนะครับไฟมันก็จะเผาไส้
บนนะคะ
จนดำไปทั้งลูกเลยครับ
หน้า
แล้วก็เผาต่อไปเรื่อยๆแล้วไส้มันก็จะเริ่มขาวแล้วก็ขาวไปทั้งลูกเลยครับ เผาไปเรื่อยๆนะครับ สองสามถ้วยเผาไปเลยครับให้หลักร้อนนะครับแล้วค่อยเปิดวาล์วตะเกียงก็จะจุดติดสมบูรณ์ เมื่อเปิดวาล์วแป้นบิดนะครับเสียงลมจะเดินเลยซืดเลยครับสิ่งที่ออกมาต้องเป็นก๊าซนะครับไม่ใช่น้ำมันถ้าเป็นน้ำมันออกมานั่นคือหลักไม่ร้อน แต่จะให้ชัวร์นะครับเผาสามถ้วยสี่ถ้วยเลยครับเอาชัวร์เลยร้อนแน่นอนเปิด
เวลาเราอ้าปาก
ปุ๊บระบบลมทำงานเลยครับตะเกียงจุดติดสมบูรณ์เลย
กลมๆสูงๆใช่ไหมมันก็จะเป็นเนี่ยตัวโป่งโป่งปกติแปลว่าปากซึ่งดูเหมือนจะกลายเป็นคำนามเนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะคำคำนี้นะคะจริงๆแล้วมันเป็นลักษณะนามใช้สำหรับบอกจำนวนของสมาชิกในครอบครัวเท่านั้น สมาชิกในครอบครัว เราจะใช้ยกตัวอย่างประมาณโคเลยพูดก่อนนะคะ ตัวนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ในความหมายของ เป็นปกติมันมีความหมายเท่ากับปากซึ่งเป็นคำนาม แต่อันนี้เขาเน้นย้ำนะคะเน้นย้ำให้เป็นลักษณะนามก็จะใช้กับสมาชิกในครอบครัว ไปดูข้อที่ห้า อันไหน 工作
ครับพอแอลกอฮอล์จะหมดถ้วยแรกก็เติมถ้วยที่สองเลยครับ
มีความหมายเท่ากับงาน เอ่อ ถ้าเป็นกริยาแปลว่าทำงาน ถ้าเป็น ถ้าเป็นคำนามเนาะแปลว่างาน อ๋อคนที่อ่านไม่ไฟอะ อ่ะ บริษัท มีไหม ทำงานที่นี่อย่างดีนะคะ公司公司แปลว่าเงินเดือน公司也好也很高เงินเดือนเป็นยังไงลูกเก้าแปลว่า
นะครับ รออย่างเดียวครับ ไม่ต้องรีบครับ รอให้มันเผาหลักจนร้อนนะครับ
เก้าแปลว่า
ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบ
เงินเดือนเป็นยังไง公司也很高เงินเดือนก็สูงเหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้ในวงเล็บเขาใช้คำว่า名词นะคะ名词คือคำนามที่แปลว่างานตำแหน่งของมัน工作工作นะคะ工作ตรงนี้มันอยู่ในตำแหน่งของ ตอบตอบ ในตำแหน่งของคำนาม มองไหมคะ工作โอเคเพราะอะไร เพราะมันจะแปลว่าแปลแปลเป็น ทำงานไม่ได้ เพราะไหมคะ แต่เป็นงานงานที่นี่ทำดี เพราะฉะนั้นก็คือทำงานที่ทำงาน
พอพองถ้วยที่สองก็เติมถ้วยที่สามเลยครับ
งานไม่ได้ว่าทำงานที่นี่แล้วหนึ่ง ดูอีกอันนึง อันนี้เขาบอกว่าอะไร晚上他不他工作บ่ายนี้ ตอนบ่าย เขาทำงานหรือเขาไม่ทำงาน เขาไม่ทำงาน มันมีคำว่าผู้นะ ตรงนี้จะกลายเป็นกริยาทันที มีคำว่าผู้เมื่อไหร่เราจะเห็นว่าตามกริยาตามด้วยกริยาที่ชื่อชื่อตุ้มตุ้ยใช่ไหม ข้อที่ห้าผิดไหมคะ ดูข้อที่หกต่อ รู้เลยว่าก็ยังไม่ถึง อ่ะมาถึงข้อที่หกค่ะตัวนี้ ข้อที่หกเนี่ยเขาให้เป็นคำว่าเลอมา
นี่ครับไปเอาสูบมาใส่
เลอมาแปลว่าแล้วหรือยัง
หนังมันอิ่มแอลกอฮอล์มันก็จะ
อันนี้แปลว่าอะไรคะ
จะติดง่ายครับจะสูบแล้วกินลมง่าย
เทียนตั้งนะคะเทียนตั้งเทียนตั้งเขาเรียกว่า เทียนตั้งหยี เทียนตั้งหยี ไข่หยี
นี่ครับเริ่มสูบ
หัวไข่หยี แล้ว อ่ะตัวนี้นะคะแปลว่าอะไรคะ ภาษาไทยนะ
นี่ครับ สูบสัก สี่สิบครั้ง
ในความหมายของภาษาไทย
เนี่ยนะครับ มันก็เติมแอลกอฮอล์เลี้ยงต่อไปครับ นี่นะครับเข็มชี้ขึ้น สิบสองนาฬิกาเข็มขึ้นแต่ผมปรับไว้ขวาหน่อยเพื่อให้รู้ว่าหมุนขวาครับเก้าสิบองศา เปิดนะครับเราจะหมุนขวาเก้าสิบองศา เสียงลมจะเดินตะเกียงจะติดเลยครับดูนะครับเปิดครับ
แสดงว่าประโยคนี้
เสียงลมเดินแล้วครับ
เพราะฉะนั้นพอมีเดิมมาปุ๊บความหมายก็จะ
นี่ครับ
อ่ะ
นี่เป็นการจุดติดครั้งแรกของตะเกียงลูกนี้นะครับ เนี่ยครับเราก็รอครับให้ระบบลมมันทำงานเต็มระบบนะครับไม่ต้องรีบ เพราะว่าการจุดติดครั้งแรกเนี่ยลูกไฟมันจะมีเปลวครับเป็นเรื่องปกติ เราก็ปล่อยมันไปทำงานไปเรื่อยๆ แล้วสักพักเราก็เพิ่มลมครับ นี่ครับพอแสงสุกแล้วเราก็หยุดครับนี่ครับแสงสุกแล้วนะครับลูกไฟกลมเต็มลูกครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวทดสอบพ่นไฟให้ดูนะครับ นี่ครับพ่นไฟทำงานปกติ
ตัวเลี้ยงยางหนีเสียเจียเสียเจีย工作了吗แปลว่าที่ค่ะขอบคุณทำงานแล้วหรือยัง โกโกตัวตรงนี้คือตำแหน่งของกริยา เพราะฉะนั้นมีความหมายตรงตัวเลย
นี่ครับ ระบบลมตะเกียงทำงานสมบูรณ์เต็มที่แล้วนะครับเนี่ยครับจุดลูกไฟกลมเต็มลูกครับแสงสุก กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับตะเกียงตัวนี้พาไปจุดที่ไหนก็ได้
เขาถึงบอกว่าเปรียบเทียบได้ กับ แล้วหรือยัง
นี่ก็เพิ่มลมให้มันแสงมันสุกเลยก็ได้ครับ
ตัว
เรียบร้อยแล้วครับแสงสุกเนี่ยครับเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ
ในประโยคเขาบอกว่าลูก
เห็นไหมครับนี่เปลวหายไปละแสงนิ่งไม่กระพริบตะเกียงทำงานปกติแล้วครับพาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับ
ไอ้นั่นมันคือตัวอะไรก็ลืมตรงนี้
จุดทดสอบตะเกียงก็ อย่าลืมใส่หัวนอกนะครับ นี่ครับใส่หัวนอกเข้าไปเห็นไหมครับแสงมันจะไม่ดรอป ตะเกียงตัวนี้กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ
ตอนนี้ดำรง
ก็ ถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันเผื่อจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบตะเกียงเหมือนกันนะครับ
จัดการแล้ว
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิป
แปลว่าอะไร
จนจบสวัสดีครับ
ดำรงตำแหน่ง